กดเชิญปุ๊บเริ่มเลยอ่ะ คุณควีนเป็นอีกแล้ว
คิดเอ้ยไปไหนมา
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเป็นติดกันทำไมเป็นติดกัน
เออเป็นติดกันได้ไงวะ
เป็นติดกันได้ไง
บ้าเก็บ
ทุกคนตานี้เป็นติดกันว่ะมาทุกคนมา
ไปยืนมอบเลยได้ปะ
คนชวนฆ่าผีก็คือเป็นผีไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จริง
ก็มาฆ่าสิฮะ
ไม่ต้องฆ่าแล้ว ไม่ฆ่าแล้วนะ
ไม่ไม่ไปยืนมอบเลยได้ไหม
ทำไม
ยอมตาย
ไม่ได้ ไม่สนุก
ไม่ไม่สนุกกันไปแล้วคนอื่นก่อน
ช่วยแบบ ช่วยทำเป็นแบบกรีดกรีดแล้ววิ่งหนีให้หน่อย
โอ้โห ไม่มีอะไรเลยวะ
ล็อกประตูบ้าน
ล็อกประตูบ้านจะดีนะทุกคน
เกมนี้ไม่มีเอ เค
มีอะไรนะ
ตอน
ใช่เป็นสาวเป็นแซ่
เอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบว่าไม่ใช่ค่ะ
เป็นสาวเป็นแซ่ไม่ได้
ยุงมันดุมากที่เนี่ยยุงมันชุม
ปืนอะปืนอะฉันต้องการปืนอะ
ฉันมี
ซองไง
เฮ้ย เอ เค เปล่า
เดี๋ยว
ไม่
เอาเจสัน
นี่ไงผม
คุณเจมส์ใช่หรือไม่
ตามผมเปิดตู้
พูดก็พูด
ก็สวัสดีค่ะ
แรกผมเปิดแผนที่เลย
ปล่อยผมไปผมไม่พูดก็
เล่นยังเล่นกันอยู่อีกเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ สนใจเล่นด้วยกันไหมคะ
เนี่ยเนี่ยผมผม
คุณเจมส์หนูขอตีสักสองทีแล้วหนูจะไป
ผมเปิดเกม ผมผมเอาเปิดแผนที่มาใช่ป่ะแล้วคือผมเปิดตู้แรกที่เลย
พี่ก็เป็นตอนนั้นตอนพี่เอาเฟิร์สแผนที่มา
โอเคหนึ่ง
แผนที่จะเป็น perk อันแรกที่ผมที่จะไม่เอามา
โอ้ย โอ้ย
ผมไม่เอามาเหมือนกัน
โอเค
เพราะยังไงผมก็ไม่ไปหาได้ใช่ไหมล่ะ
ไปแล้วนะ
จะพูดข้อมูลเลยนะ ผมเงียบ
โอ้โหก็ว่าทำไมตาย
ผมเงียบ ผมจะทำเหมือนโดนปิดหูปิดตา
จะเอา
ฮะ
ไอ้ perk
เยี่ยมมาก
เข็มทิศมาแทน
อืม
พี่ก๊อฟสวัสดีครับใช่ป่ะผมพี่
ใช่ครับ
เฮ้ย
ใช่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 
อะไรมันจะขนาดนั้น ในเราสัญญากันแล้วเรา
มีใคร stream ไหมอ่ะ
เอ้า บ้านหลังนี้ไม่ใช่คุณเจมส์ไม่ใช่หรอ
เป็น stream ฮะ
อีฉันจ้ะ
เดี๋ยวผมตามไปดู
มีคุณควีน stream
หนู stream ฮะ
เจสองอันแล้วแผนที่เจสองอันแล้วแผนที่
ครับ
มีใครเห็นอะไรไหมใครมีแผนที่อ่ะ
โอเคผมไปแล้วครับตามไปดูเลย
เห็นค่ะเห็น
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะเราเห็นได้ยังไงน่ะ
อย่านะ
อุ้ยตายแล้ว
อย่านะ
ก็เห็นนะสิหนูมีแผนที่อ่ะ
พ่อพี่เขียนเราอะไรเกี่ยวกันนะ
เดี๋ยวยิงตายเลยคุณไอซ์
คุณ
คนล็อกบ้านทำไม
ใครอะ
ไม่ได้ค่ะเป็นสาวเป็นแซ่ต้องล็อกบ้าน
โอ้โห มาด้วย
อันตรายค่ะ
อืม
ออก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 ให้หมดออกให้หมดออกให้หมดเออ ออกหนีกันให้หมด วิ่งเลยทุกคนวิ่ง
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ map นี่หว่า
วิ่งออกซ้ายออกขวาคนละทาง เฮ้ยมันเห็น
จะไม่เห็นได้ไงเลิกเนียนแบบนี้ได้แล้ว
ไม่อยู่แล้วใคร ใครวะ ลาก่อน
ใครเห็นแบตที่ผมวางไว้ไหมน่ะเอาไปใส่ไว้ด้วย
เห็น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 
เห็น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 อยู่
ไม่มี map อ่ะ
เห็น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 
เจมี map ปะเจมี map ไหม
เขาไปรอ
ขอไปด้วย
เอาแล้วผมเราจะล่า
ไอ้แต่พี่โยนกุญแจจะเห็นปะ
เปิดหน้าต่างให้หน่อย
เห็นใช่ปะ
ไป น่ารัก
คุณโมนี้
มาทีเลย
มี
แต่วิ่งติดอะแต่วิ่งติดอะออกไม่ได้อะ
เอ้า ติดลังอ่ะอ่ะ
คือมัน
ให้วิ่งไปก่อน
อันนี้ใคร
คือมันบั๊กอะ
เดี๋ยวพี่พี่เองพี่เอง
แป๊บนึงออกไปอีกได้ไหมอะ
อ่ะ ได้
มาจะมีปะ
เก็บก่อน
เต้ในบ้านยังมีแมป
เอาเองเอาไปเองเอาไปจริงๆมันซ่อมไว
เดี๋ยว บอกว่าแป๊บนึง
พี่มันซ่อมช้า
แป๊บนึง
ในบ้านเจนมีแมป
ใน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 บ้านบ้านใหญ่
หนูสาให้รอดไปแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
ไปไป
อืม
ค่ะ
ใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะฮะเพราะว่าดูท่ามันจะสั้นลงทุกที
เต้มาเอาแมปสิโอ้ยพูดหลายรอบแล้วนะ
ไว้ ค่ะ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 
ช้าอยู่ได้ปล่อยตายหา
ค่ะเจ้านาย
คุณโมนี้ออกไปทำไม
ไม่ไม่ได้ออกค่ะอยู่ในบ้านค่ะ
ไปบอกเขาทำไม
อืม
โอ้มันเมื่อไหร่
ใครใครเก็บแบตอ่ะ
ไม่เล่นอยู่
ผู้เล่นทางบ้านหรือเปล่า
มานี่มานี่มานี่ ออกมานี่ออกมานี่ใครเก็บแบตอ่ะ
อืม
ใครเก็บแบตอ่ะ
I'm sorry
เตอร์ออกมา
ออกไหนไม่เอาไม่ออกไอ้ชาร์จเติมไม่น่าก่อนไม่ได้เหรอ
มา อ๋อโอเคโอเคตามมาตามมา
ไม่ไม่ไม่รอรอยืนยืนเออยืนยืนตรงนั้นไว้ประดับประดับสวนแป๊บนึงเออขอเวลาแป๊บเดียวไม่นานไม่นานโอเคเต็มละ
ขอเวลาอีกไม่นาน
ทางนี้ทางนี้เออตรงไปเลย
อ๋อ
คำพูดนี้มันคุ้นๆนะ
จริง
ขอเวลาไม่นานฉันก็อยู่มาแล้วแปด
ไม่ค่อย
แล้วไม้ผมยัง
ปี
ก็ไม่ค่อยจะนานเท่า
ไหน
แล้วปาตีที่งดงาม
ไหร่เลยโคตรกินเวลาชีวิตสัสๆจัดๆไม่ใช่สัสๆขอโทษค่ะ
เอามาแล้วผมวางวางอันนั้นผมไปไหนอะไอ้
ไม่รู้พี่ถือมาเชเต้อยู่ครับ
จริงเหรอครับ
อยู่ในเต้เก็บละ
ไหวไหมเนี่ย
เอาเอา
มันซ่อมนานพี่อ่ะ
ใครเนี่ย
เอ๊ะ
ปล่อยปล่อย
พี่ไม่เอาอย่าอย่าปล่อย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 ไม่เอาไม่เอาปล่อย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 
ซ่อมนานจัด
สรุปเกมนี้ไม่มีใครตายเลยล่ะบอกปล่อยปล่อยปล่อย
มาเข้ามาเข้ามา
อยากให้มีเหรอฮะ
ไม่
ไม่มีอาวุธ
เป็นไปได้ก็ไม่อยากไปแล้วไปอยู่แล้ว
ไม่มีอาวุธเหมือนกันนะคะ
ระวัง
ไอ้ล็อกบ้าน
อืม
เอาแล้วใครเหยียบแถบ
ทำอะไรอ่ะ
แล้ว
ก็เกินไป
ไอ้วางแขน
จ้ะ ฉันไง
ยายาคุณพิงยา
เอออย่านะอย่านะอย่านะอ้าว
หายแล้ว
ตายเพราะอะไรอ่ะ
โดนตีไงนั่นคือชีวิตรู้จักกระเปล่า
นั่นมันดนตรีค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยแก้มุกให้ขนาดเนี้ยแล้วโบ๊ะบ้ากันขนาดนี้แล้วเราต้องปล่อย
อืมคุณโมนี่น่ารักที่สุดอ่ะจริง
เราต้องปล่อยกันไปแล้วป้า
ได้ก็ได้ปล่อยไปคนสุดท้าย
อ้าว
อ้าว
แล้วฉันล่ะ
เหี้ยเดินติดเดินติดไอ้เหี้ยเอ้ยเดินติดเก้าอี้
ไอ้มะไอ้มะไอ้มะตายไปเถอะ
เอ้ยเดินติดเก้าอี้ไอ้เหี้ย
นี่ไง อยากฟังเพลงป่ะดนตรีนะคือชีวิตไปเล ย
เข้ามาวุ่นวาย
กูเอง กูเลยเพื่อน
รถขาดแค่กุญแจนะครับรถฟ้า
แล้วคุณโมนี้จะมาตีหนูทำไม
มะ
จะวิ่งเจอยังจะวิ่งเจอยัง
ฮะ
อัน
เสร็จแล้ว
มะ
นี้กู
เสร็จแล้วไปแล้ว
เมื่อไหร่ม้าจะเป็นพระเอกมา
คุณโมนี้
ไม่ได้เป็น ก็มีคน
คุณ
เฮีย
เป็นแล้ว
โมนี้จะเอาใช่ไหม
ไม่ได้เอาอะไรเลยค่ะไม่ได้ทำอะไรได้เลยค่ะ
เก็บค่ะทุกคนทุกคนเก็บค่ะรีบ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 
ทอมมี่ทอมมี่รอยิงดิทอมมี่
มาเด้อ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 
ทอมมี่
เดี๋ยวรีบจัง
ไปเลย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 ซิ่งซิ่งซิ่งร้อยสาวร้อยสาว
แต่มัน แต่ยิงโดนนะ
ไปเร็ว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 ไปดิ
ทันทัน
แล้วคิดว่าจะไปกันได้ไกลแค่ไหน
เอาเบรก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 เดี๋ยวมันดักหน้า ไปเลยไปเลยตรงตรงตรง
ไหนอ่ะ
เออขับรถแบบไฟ
อุ้ยนู่นนู่นเฮ้ยเขาเขาว้าไกลจังอะ
วัยรุ่นไฟเอ็มวัยรุ่นไฟเอ็มเออดิฟ
ว้าย
โอ้เดี๋ยว
ว้ายตายแล้วครับ
มาไงก่อน ฮะ
แป๊บนึงค่ะ
เนี่ย
อย่านะเว้ยมีมือมีหมัดมีตีนนะเว้ย
อะไรอ่ะ
เอาเหอะมีอะไรก็มา
เนี่ยไป
อ่ะฮะแต่ว่านั่นแหละ
มีอะไรก็มา
ไม่ทันเหรอ
ไปเลย
ไม่ทัน
เอ้า ปล่อยทำไมอะ
จริง
มันอยู่ข้างหน้า
ถอยต้องถอยต้องถอย
เมื่อกี้ไปได้นะเมื่อกี้ไปได้
เดินหน้าไปได้
เออเมื่อกี้ไปได้
เอ้าทำไมฉันบักอะ
เฮ้ยเขา warp แล้วเขา warp แล้วเดินหน้าแล้ว
เดินเดินไปเดินเดินหน้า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 เออ
ชนดิ เอาวาร์ป มึงเดินหน้าก็ชนดิ
น่าจะเดินหน้าไป
อะไรอะ
ไว้ฉันนี่นะ
เดี๋ยว
ไหนบอกจะให้ไปเป็นคนสุดท้าย
คุณโมนี้แต่คุณโมนี้ทำหนูอะ
มีสตาร์ทรถเฉย
คุณพีไหนบอกจะให้เป็นคนสุดท้ายไง
ก็คุณโมนี้มาตีหนูอะหนูรับไม่ได้นะ
สภาพผิดทางแล้วพี่เตอร์อีกทางนึง
เอ้ยแป๊บนึงรอ
เขามาแล้วเขามาแล้ว
รออยู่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 เร็ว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 เอา
โคตรเหี้ย
มีคนชนกระต่าย มีคนชนแล้วหนี
ไอ้เจ๊
แล้วไปผิดทางพี่เตอร์
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ทอมมี่จริงทอมมี่ดูดิ
มีคนชนแล้วหนีนะ
เดียว
เหี้ยกูขำ
ซอมบี้ทิ้งทุกคน
ไม่ไม่ได้ทิ้งตอนนี้จะบอกว่า
เขา
บักแล้ว
เขากลับไปหาทางบ้านปะ
ทอมมี่รถบัส
รถบัก ลงเลยพี่
มานี่ทอมมี่
หมดทางเลือกแล้วล่ะค่ะ
นายทำจะทำอะไรอ่ะ
เสียแผนเลยทอมมี่โอ้
กูว่าไม่รอด
โอ้โหเออมา
พี่พี่ควีนที่
จบละ
ตัวไม่ดี
เราไปหาดูศพผมนะพี่เจออะไรบ้าง
อะไรนะพี่ พี่จะวิ่งไปไหนมันไม่มีบ้าน
พี่พี่ควีนพี่พี่เจ
ฮะ
ไปไหนแล้ววะทอมมี่
พี่หาบ้านเข้า
ศพผมเจอ
ได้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 
ทุบรถแป๊บ
ในบ้านนะพี่
ไม่จะศพอยู่ไหนอะ
ฮะหาอะไร
หาศพ
หาทำไม
ชนตายก็ต้องรับผิดชอบดิมะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จบแล้ว
<laughs> อยู่กลางถนน
ฝังศพเหรอ
ไป
ถามว่าไม่เป็นไรพี่ ถ้าพี่ตายยังไงพี่เกมก็รับผิดชอบพี่เหมือนเดิม
Stalker
นั่งดูศพ
เออ you can see me
ในไงปืนพี่
Yeah, I can.
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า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 
อืม
หิวดิพี่ฉีดยาเออ
ฉัน
จะเป็นวัยรุ่นกรีดยางอย่าเพิ่ง
จะเล่นกับนาย
ไม่เอาไม่เล่นด้วย
ไป แต่ยังไงผมก็แค้น
นายจะไปไหน
แค้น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 คุณทอมมี่เหมือนเดิม
เมื่อกี้ชนแล้วหนีตรงไหนวะ
ไม่ชน ชนชนก็เมื่อกี้
จะทำอะไรเหรอ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกความลับความลับ
วิ่งอย่างเงี้ย
ถามผมไปนอน
stamina หมดนะ
เอ้ยอย่าปาดิ
แล้วเป็น <laughs> ทำไมกดเยอะจังอะ
อย่าอย่าอย่า คือ ไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้วนะโอ้ย
อืม
ถึงกับพังหน้าต่างเลยเหรอ
ก็ต้องพังสิ เดี๋ยวมีคนมากระโดดเล่นอ่ะ
โหดร้าย ทารุณ
ต้องจับให้เล่นหน่อยแล้วคุณปืน
ไปแล้ว
จริง ไปทำอะไรในนั้นอ่ะ
อย่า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 คว้าคอบอกว่าอย่าคว้าคอนี่ไงบอกแล้วว่าอย่าคว้า
ขอขอกดชักโครกได้ไหมขอกดชักโครกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไหม
งั้นก็รอดให้ได้ก็แล้วกันนะ
ยังไงซ้ายมือมียาขวามือมียา
มา
อ่ะ
ฉีดยาสิ
ไม่มีปืน
วิ่งออนเป็นวงกลม
เอื้อก
อ้าว
นาย
ไม่เอาอย่าโยนอย่าโยนจะโคกอย่าโยนจะโคกไม่เอา
ห่วย
ไม่เอาบอกไม่เอา
จะเอาเข้าต้นไม้
ไม่เอาไม่ไม่ไปไหนทางนั้น
ได้ ไม่ไปไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่ไปไม่ไปไม่ไปเอ้ยตามมาทำไมไม่เอา อ่าไปไปชักโครกก็ได้อ่าเดินเดินเดินไปชักโครกเลยชักโครกชักโครกอยู่ไหนวะ
โอเคโอเคไปไปไป ไป
ไม่ไม่ไม่ชักโครกอยู่ไหนห้องอยู่ไหนมืดมองไม่เห็น
นี่ไง นี่ไงห้องเล็กๆเนี่ย
เปิดเปิดกดตัว
อ๋ออ๋ออ๋อ
F กดตัว F กดตัว F เปิดไฟ
เอฟ
เออ
อ๋อไหนไหนห้องไหน
ห้องนี้
ห้องนี้เนาะไอ
นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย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 
ทำอะไร ทำอะไร
ขอโทษครับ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 โอ้ยไม่
เป็นไงฮะ ได้เข้าห้องน้ำสบายยัง
ไปแล้ว
โอเคฮะ
Don't stop, Jason. They deserve to die.
เศร้าใจ
อ้าวทำไมฆ่าได้หก
Make them suffer like we did.
คนมีคนออก แย่จัง
มีผี
ผมเอา
ใช่
ชักโครก
อะไรพี่ผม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 โดนชนนะพี่ผมโดนชนนะ
แง่แง่
Mommy
มีคนโดนชนแล้วหนีนะ
But it's time to come home now.
ใครเป็นคงชน
ใครหรอ
อามากู
ใครล่ะ
พระเอก
ไม่ใช่ละ
มาใต้ก่อน
อามะแน่ๆ
<laughs> ไม่ใช่ละจ้า
อามะเป็นพระเอก
โอ้โห